กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้มาพบกับเซลล์ต้นกับแดดจ้าๆ <laughs> ดูเหงื่อออกแต่เช้าเลยนะครับผม วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะพามาดู สี่ ประตูยกสูงเกรดตัว Z แต่วันนี้มัน Z ไม่สูงครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปเปลี่ยนแม็ก จัดทรงโหลดนิดหน่อยกลายเป็นยีราฟแคระไปแล้ว <laughs> นะฮะยีราฟแคระมันก็จะตัวเตี้ยๆกว่าตัวสูงหน่อยใช่ไหมนะฮะคันวันนี้นะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าพอโหลดไปประมาณนี้แล้วหล่อประมาณไหนเผื่อมีใครแบบว่าไม่อยากย้ายนงย้ายแหนบนะ เพราะว่าถ้าย้ายแหนบเนี่ยมันจะเตี้ยมาก คันนี้ไม่เตี้ยมากพอเข้าทรงพอดีพอดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเปคไหนยังไงสำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับผมราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นราคาที่บวกค่าสีขาวมุกไปแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่เอาสีขาวมุกเป็นสีอื่นก็ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น Highlander เกรด Z ถามว่าดูยังไงถ้าดูจากข้างหน้านี่เลยครับไฟตัดหมอก ถ้าเกรด Z เนี่ยไฟตัดหมอกจะเป็นแบบนี้เป็นหลอด แอล อี ดี เป็นโคมแบบดูเหมือนแก้วนิดนึงนะครับ จะประมาณนี้ นะฮะ ออปชันที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ได้มาอยู่แล้วนะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นชุบโครเมียมนะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็มีช่องอากาศขนาดใหญ่แบบนี้ก็ดุดันระบายความร้อนได้ดี นะครับสำหรับคันนี้เองเลยเนี่ยลูกค้านะครับได้มีการเปลี่ยนแม็กนะครับโหลดจัดทรงนะครับเพื่อให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าครับ นี่ ลูกค้าใช้เป็นแม็กตัว เอ็น ห้า เอส อี นะครับแล้วก็มีฝาปิดดุมไทเทสวยดีนะฐานเป็นสีดำอย่างเงี้ยแล้วแบบไอ้ตรงนี้มันเป็นไทเทสวยดี นะครับน็อตก็เป็นไทเทนะครับแล้วก็ฝาครอบปั๊มเบรกน้ำเงิน นะครับล้อหน้าเนี่ยจะกว้าง เก้าจุดห้า นิ้วนะครับกว้าง เก้าจุดห้า นิ้วใช้ยางเนี่ย สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ สิบแปด นะครับตัวนี้จะใช้ สองห้าห้าห้า ขอบ สิบแปด เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นตัวสูงใส่เนี่ย สองหกห้า หกสิบ ใช่ไหม นะครับอันนี้เป็น สองห้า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  นะครับแล้วก็คันนี้ นะที่เห็นเข้าซุ้มแบบนี้อันนี้ไม่ได้สูงนะ มันเตี้ยลงมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีการโหลดหน้าลงหนึ่งนิ้ว นะครับโหลดหน้าลงหนึ่งนิ้วให้มันเข้าทรง นะครับนี่ ส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังก็สเปคล้อหลังเนี่ยจะกว้างกว่าล้อหน้านิ้วหนึ่ง นะครับใช้เป็นแม็ก สิบจุดห้า นะครับ
ห้านะครับ แล้วก็มีการใส่ขาครอบ
นี่ตรงกลางไทเทน็อตไทเทสวยดีนะทุกคนผมว่ามันมัน match กันสวยมากนะฮะเนี่ยแล้วก็ดูขอบล้อเงาๆนะใส่น็อตสไตล์นี้นี่แบบโอเคเลยนะ สำหรับการโหลดของคันนี้นะครับคันนี้ไม่ได้มีการย้ายแหนบแต่อย่างใดนะครับ คือลูกค้าให้ดัดแหนบเพราะว่า ถ้าย้ายแหนบเนี่ยมันต้องแปลงย้ายลงมาเยอะอันนี้ก็แค่ดัดแหนบลงมาสองนิ้วเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะ นะครับไม่แน่ใจจะเห็นไหมเพราะรถ นี่ นะครับ ใช้ดัดแหนบลงมาสองนิ้ว นะครับ ก็ไม่ต้องไปย้ายไปเชื่อมไปอะไรนะครับ ทำให้มันคงความสภาพ เดิมๆไว้ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แต่ว่าได้ทรงสวยนะ นี่ ลูกค้าก็มาแล้วเจ้าของรถ ถามว่าความห่างจากซุ้มล้อเยอะไหมก็ประมาณ หนึ่งฝ่ามือนิดๆมันกำลังสวย นะคือมันมันไม่จำเป็นต้องแบบว่า สามนิ้วสอดเหมือนตัวเตี้ยก็ได้นะครับมันก็สวยเพราะว่าด้วยตัวรถเนี่ย ตัว body อะครับตัวถังมันอ้วนๆนะแล้วยางมันก็ ขนาดใหญ่พอดีนะครับโหลดมาประมาณนี้มันก็ เข้ารูปเข้าทรงพอดีเลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็สำหรับตัว Z นะอีกรุ่นเนี้ยผมบอกเลยที่เขาซื้อกันเยอะๆเพราะว่านี่นะครับคุณผู้ชม พาไปดู นี่ครับ ภายในของเจ้าตัว Z นะครับดูที่แผงประตูนะฮะ แผงประตูของเจ้าตัว Z เนี่ย เขาจะหุ้มหนังมาให้หมดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ห้องน้ำตรงไปได้เลยครับว่าหลังท้ายรถสิบล้อครับ อ่าหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วเดินด้ายสีขาวแล้วก็ ฝาครอบมือเปิดต่างๆอย่างเช่นพวกกระจกไฟฟ้านะ เป็นสีดำ piano black นะให้ความหรูหราให้ความสวยงามมามีตัวพับกระจกไฟฟ้า ปรับมุมมองไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับกระจกขึ้นลง สี่บานแต่ว่าจะออโต้ในฝั่งคนขับมาให้ นะครับระบบ central lock มีมาเรียบร้อยวิ่งความเร็วที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ประตูจะล็อกให้เองอัตโนมัติ นะครับ นี่ส่วนเบาะนะครับก็จะได้มาเป็นเบาะหนัง จากโรงงานแบบนี้เลย นะครับซึ่งเบาะเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ นะแล้วก็เป็นหลุมแบบรับข้างหลังได้ดีนุ่มนวลนะครับปีกเบาะตรงเนี้ย เดินทางไกลสบายมากนะเพราะว่าผมก็เคยขับไปพวกคาราวานไปอะไรเงี้ย เจ็ดแปดร้อย โล นะครับก็นั่งสบายนะ แล้วก็ตัวเบาะถ้าเป็นรุ่น Z นะคุณผู้ชมเราจะสามารถจะยกเบาะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับเอนได้นะครับสำหรับตัว Z ตัวนี้ นะสัญญาณกันขโมยมีมาให้นะครับ ระบบความปลอดภัยนะไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวรู้ฟรีรุ่นนี้มีมาให้นะครับ Cruise Control มีมาให้นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันวิทยุที่ พวงมาลัยก็มีมาให้ หน้าจอแสดงผลรุ่นนี้จะเป็นเจ็ดนิ้วนะมาพร้อมกล้องมองถอยหลัง ก็ถอยหลังสะดวกนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่าน Android Auto Apple CarPlay ได้หมด นะฮะแล้วก็นี่ นะมีระบบช่วยลงทางลาดชันแล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เกียร์ธรรมดา ส่วนด้านหลังนะที่เป็นจุดพีคอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัว Z เนี่ย ก็คือรุ่นนี้เขาจะมีแอร์แถวหลังมาให้ ซึ่งสี่ประตูรุ่นอื่นจะไม่มีถ้าจะมีเนี่ยก็คือต้องเป็นตัว Z เท่านั้นนะต้องเลือกซื้อเกรดตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไป Z แซด ที เอ็ม ถึงจะมีนะฮะในระบบตัวนี้ นี่ ประมาณนี้ นะครับภายในก็ครบครันนะ กุญแจรีโมทสัญญาณกันขโมยเรียบร้อยหมด นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะฮะ อยากได้ทรงแบบนี้ นะครับอยากได้ทรงแบบนี้นะยีราฟแคะ ถามว่าเตี้ยมากไหมไม่เท่าไหร่นะ ความสวยกำลังพอดีนะครับไม่ได้ดัดแปลงเยอะมาก ไม่ต้องถึงกับย้ายแหนบนะครับก็ข้างหลังเป็นดัดแหนบ ข้างหน้าเป็นสตัดปรับเกลียวโหลดลงมาหนึ่งนิ้วนะ สำหรับสเปคคันนี้ล้อหน้ากว้าง เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคุณผู้ชม โหลดหน้าหนึ่งนิ้วหลังสองนิ้วหน้าสตัดปรับเกลียวหลังดัดแหนบ นะครับเผื่อท่านใดที่กำลังดูอยู่แล้วอยากทำก็สเต็ปประมาณนี้ นะครับก็ ถือว่าไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะนะครับไม่ได้ดัดแปลงอะไรเยอะก็ความสวยกำลังพอดีนะสำหรับสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เราก็มีทำ ดาวเริ่มต้นอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พร้อมแม็ก แม็กแต่งอย่างเงี้ยได้เลยนะครับแม็กซิ่งจัดทรงให้ได้แต่ถ้าท่านใดก็ไม่อยากโหลดนะครับอยากได้แค่แม็กแต่งเดียวก็ ใช้เป็นยางสอง หก ห้า หกสิบขอบสิบแปดก็ได้อันนั้นจะพอดีแต่ถ้าสอง ห้า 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 ห้ามันอาจจะต้องโหลดนิดนึงแบบคันนี้ถึงจะสวย ถ้าไม่โหลดก็สอง หก ห้า หกสิบไปแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้นะครับเซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆครับผมก็ อ่านแล้วก็พยายามไปกดถูกใจทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ